อย่างแรกเลยนะครับ ทุกคนก็ต้องศึกษามาก่อนใน basic ก่อน เพราะถ้าเกิดคุณไม่เป็นเลยเนี่ยคุณอาจเข้ามาซื้อขายได้ แต่โอกาสที่คุณจะผิดพลาด
ค่ะ
มันก็มีสูง
ค่ะ
คุณอาจจะไปซื้อของที่ไม่แท้มา อย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้คุณเสียผลประโยชน์ สวัสดีครับ ผม Kosol Kitcharoen ครับ หรือในวงการพระเครื่องก็มดพรหมบุรีครับ
ก่อนที่พี่จะมาเล่นพระเครื่องอะค่ะพี่ทำอะไรมาก่อนคะ
ก่อนหน้านี้ก่อนจะมาเล่นพระเครื่องเนี่ยก็ทำงานธุรกิจส่วนตัว แล้วก็มีอยู่บริษัทมาก่อนครับทีนี้ก็พอเราอยู่บริษัทมาเนี่ย มันก็ใช้ชีวิต ในสังคมกลางคืนมาบ่อยทำร้านอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
วันหนึ่งเราก็ เริ่มเหมือนอิ่มตัว อยากจะหาอะไรใหม่ๆ มาทำบ้างในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปไหว้พระไปหลายวัดไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะเปลี่ยนตัวเองว่าเฮ้ยเราอยากมาอยู่สังคมกลางวันมั่งเพราะตอนนั้นก็อายุ
ค่ะ ค่ะ
เกือบ30แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะเปลี่ยนอาชีพดูบ้างนี่อะไรอย่างเงี้ยไปไหว้พระไหว้อะไรก็
ค่ะ
รู้สึกเหมือนเราศรัทธาในพุทธศาสนา
อืม
เราชอบพระเกจิ หลายๆเกจิแหละแต่ที่เราชอบที่สุดก็เป็นพระบ้านเราสิงห์บุรีครับ
ค่ะ
ก็มานั่งดูว่าพระ เกจิท่านใดที่แบบโอ้โหน่าเล่นน่าเก็บสะสมเราก็ลองไปกราบท่านพอดีมันเป็นวัดหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาว ซึ่ง ผมไปกราบท่านแล้วผมรู้สึกมีความศรัทธา ในตัวหลวงพ่อท่านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทั้งที่ท่านก็มรณะไปนานแล้วล่ะแต่ว่า
อืม
วันหนึ่งเราก็ซื้อหาเช่ามาเรื่อยๆฮะแต่ว่าวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยทำไมเหมือนว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ยแบบเหมือนจะมีราคาสูงนะเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามีการซื้อขายเหมือนเซียนพระที่เขาเล่นหากันอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะดีนะอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มศึกษาพระว่าเอ้ยท่านประวัติท่านเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยเราชอบละเราก็เลยเลือกว่านั้นเราลองมาเล่นซื้อขายหาหลวงพ่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับผมก็ทำไปทำมาเรื่อยๆมันก็กลายเป็นว่าเราก็ซื้อแท้บ้างเก๊บ้างสมัยก่อนความรู้ไม่มี เราก็เลยไปปรึกษารุ่นพี่คนหนึ่งที่เรารู้จัก
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ให้ความแนะนำสนับสนุนผมมาครับอาจารย์พจน์เมืองนนท์ก็
อ๋อ
เข้ามาให้การช่วยเหลือช่วยสอนเทคนิคการดูซื้อขายยังไงอยู่ในสังคมพระเครื่องแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพี่ไปรู้จักกันได้ยังไงอะ
ด้วยความที่พี่พจน์เมืองนนท์เนี่ยเขาเป็นนายกอบต.อยู่ เขตใกล้เคียงบ้านผมแล้วเราก็เจอกันในงานสังคมพระเครื่องบ่อยๆเลยสนิทสนมกัน
ค่ะ ตอนแรกชอบพระเครื่องพี่ก็มาเริ่มเดินงานพระเครื่องแบบมาศึกษาดูคร่าวๆก่อนแบบนี้เหรอคะ
เขาก่อนหน้านี้ก็สะสมมาบ้างอยู่แล้วแต่แบบไม่ได้จริงจังอะไรครับแต่พอวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยมาเล่นพระเครื่องเนี่ยมันมีเสน่ห์นะแล้วก็รู้สึกว่าพอมีการซื้อขายมันมีรายได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยน่าสนใจ
อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะ อ๋อ
พอน่าสนใจเราก็เริ่มแบบว่าเลือกสักทางหนึ่งเพราะเราเนี่ยไม่ใช่เซียนพระเก่งอะไรที่แบบอยู่ๆแบบจะมาเล่นหลายทางไงก็เลยเลือกเอาว่าเฮ้ยนั่นเราเลือกเอาเกจิเดียวก่อนแล้วดูให้แม่น
อ่า
ให้ชำนาญจริงๆก่อนอะไรอย่างนี้
ค่ะก็เลยเลือก
ก็เลยเลือกเล่นหลวงพ่อสวงมาก็เลยกลายเป็นว่ามดพรหมบุรีเนี่ยก็จะสนใจแต่หลวงพ่อสวงวัดชีปะขาว
อืม
ก็จะเป็นประเภทรูปหล่อเหรียญหล่อ
ค่ะ
ที่เราถนัดแรกๆเราก็ไม่ได้เก่งแล้วเราก็ ศึกษามากับพวกอาจารย์พจน์เขาก็สอนมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นเรื่อยๆครับพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ค่ะแล้วทีนี้มาเข้าสู่การเป็นกรรมการของสมาคมได้ยังไงอะคะ
ก็คือวันหนึ่งผมอย่างที่ผมบอกก็ศึกษาพระมาเรื่อยๆปุ๊บด้วยพระของหลวงพ่อสวงเนี่ยมีคนที่ ดูได้น้อย
อ๋อ
แล้วก็ศึกษาน้อยแต่เราเนี่ยในจังหวะที่ในช่วงนั้นเนี่ยเราศึกษาหลวงพ่อมาโดยตลอด
ค่ะ
หลายๆคนหลายๆเซียนเล็กเซียนใหญ่อะไรเขาก็พอจะทราบว่าอ๋อมดพรหมบุรีเนี่ยเล่นหลวงพ่อสวง
ค่ะ
วันหนึ่งเขาก็เลยคิดว่าเราเนี่ยน่าจะชำนาญพี่พจน์ก็เลยทาบทามคุยว่าประมาณว่าเอ้ยเราดูได้แล้วนะวันนี้เราเป็นกรรมการได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยชวน
ผมก็เลยมีความมั่นใจแล้วแกก็ช่วยสอนผมมาตลอดก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ดูหลวงพ่อสวงมาก่อน
ค่ะ เป็นกรรมการของหลวงพ่อสวงก่อนใช่ไหมคะ
กรรมการในส่วนของหลวงพ่อสวงเนี่ยก็คือมันควบอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนกับพี่พจน์ก็ผลักดันผมให้เข้ามาเป็นกรรมการในสายของพระกิ่งทั่วไปซึ่งอยู่ในหมวดเดียวกันกับหลวงพ่อ
จ้ะ อ๋อ
ซึ่งเป็นพระประเภทเดียวกันเป็นเหรียญหล่อเป็นกิ่ง
จ้ะ
ทั้งทั่วไปแล้วก็ยอดนิยม
ค่ะ
ก็เลยให้เรามาเหมือนมาเรียนรู้ ในความที่เราก็เรียนรู้มากขึ้นให้เราได้ชำนาญมากขึ้นก็เปิดโอกาสให้เราเข้ามาอยู่ในสมาคมแล้วพอเข้ามาปุ๊บเราก็มาเรียน
อ๋อค่ะ